สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ กะเมื่อนี้กสิพา FC มาตามแนวทางของพ่อมากครับ FC ครับ พ่อมากเพราะว่าต้นงวดพ่อมากเพิ่นกะ เห็นว่าเป็นตัวเลขที่บ่ได้ฝันเนาะครับเนาะบาดนี้สิเอามาเลขฝันครับ FC ครับเพิ่นที่ฝันตัวใดเฮาก็สิไป หาพ่อมาก ไปเอาแนวทางกับเพิ่น ตามที่จริงแล้วก็เป็นการ ว่าบ่ได้ ความใจจริงแล้วคือมาการเป็นการซอยเรือพ่อมากนะครับ FC ครับอันแนวทางนี่คือเป็นการเสริมซื่อๆครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ บริษัทสนับสนุนให้เล่นการพนันอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับบ่ฮู้ว่าพ่อมากเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่บ่ เพิ่นอยู่จังใด สวัสดีครับสวัสดีครับ ทางการครับพ่อมากครับ กินบ่ยาเอามาให้
โอ้ย ก็กินคุมื้อแหล้ว
ติกินทุกมื้อเด้อเพิ่นให้กินทุกมื้อ
ครับ
อีหยัง
คือบ่เอิ้นตาแดก
เนี่ย
เอ้า
ก็สวัสดีค่ะอะไรมันทีมงานยังไม่มาอยู่
เป็นจั่งใดพ่อกินข้าวไปคะนี่
กินแล้วครับ
กินแล้วบ่เป็นจังได๋กินข้าวแซ่บบ่พ่อ
แซ่บอยู่
ได้ยามานี่กินข้าวแซ่บแม่นบ่
ครับ
เซาปวดขาแล้วบ่พ่อ
โอ้ย สิว่าเซาก็ อีนี้เด่นแฮดอยู่
โอ้มันก็ธรรมดาเนาะ เพราะว่าเฮาอายุหลายแล้วสีมันเจ็บปึดเลยมันก็เป็นบ่ได้มันก็จัดปัดเลยล่ะเนาะ
พ่อจักปีแล้ว87บ่
พ่ออายุเท่าไหร่ก่อนล่ะ
87
87โอ้มันสิแม่นบ่ 87เนาะ
อ๋อ 87 ปีล่ะ
<laughs> เอาเป็นจังได๋ก็มีก็ได้เคยได้ยินข่าวว่ามีผู้ใดเอาหมอนมาให้เอาของมาให้
ฝัน
ปู่ภูมิบ่ฮือแม่ชีฮือพระ
บ่มีผู้ใดเอามาให้ดอกครับ
คือว่าเขาเอาหยังมาให้ซั่นน่ะ
เห็นแต่เขา ว่าได้หมอนสิพาไปเอาเลข
โอ้ โอ
โอ้้
เขาบอกว่าจั่งซั้น
ได้หมอนสิพาไปเอาเลข
ได้มาหลายปานใดหมอน
ผีมาบอก
จักแหล้ว
เอา
เขาก็ว่าจั่งซั้นเนาะ
ติ เขาเอามาให้ติ เอาหมอนมาให้บ่
บ่ เขาได้มา
ได้มา
ครับ
ได้หมอนจักใบ
คนละใบ
คนละใบจักคนพอ
สามคน
3คน โอ้ย หมอนกับสี่เหลี่ยมเนาะครับ FC ครับคือเป็นหมอนกลมๆคือหมอนแบบใด
จักแหล้ว
<laughs> จักแล้ว
หมอนกับสี่เหลี่ยมตัว
หมอนกับสี่เหลี่ยมเนาะก็สิเป็น3กับ3 ไม้แล้วเนาะ
เอามาให้สามใบ
มานำกัน3คนติ
มีหญิงผู้ชายพ่อจื้อได้บ่
บ่เห็นคนอีก
มีแต่เสียง
บ่เห็นคนอีก
แต่เห็นเขาเว้ากัน
นี่เขาเว้ากัน
ยินแต่เสียงเว้าบ่ฝันนี่
ได้ยินแต่เสียงเว้า
ยินเสียงคนเว้ากันว่าซั่น
เพิ่นฝันคือบ่ฝันนี่พ่อมาก
เออฝันคือบ่ฝัน
เป็นคล้ายๆขึ้นคนฝันคือบ่ฝัน
ได้แนวกินบ่ล่ะพ่อกินข้าวกินน้ำกับหยัง
โอ้ยเขาไปซื้ออาหารถุงแล้ว
บ่ยากดอกเราตำมะขาม
อืม
ตำบักขามกิน
คนมักสมเนาะเออ
คนผสม
โอ้ย พ่อกินได้อีหลีนี่
ถ้าถือเลขกัน
อืม
ได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่อันบ่ถือตำมะขาม
อยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียว อันแม่ชีบ่มาหาบ่แม่เอาพ่อ
บ่ใครมาดอก
ติ
บ่เห็นไป
บัดนี้อันซุมมันผู้บ่าวซุมเด็กน้อยเขาเหมือนกับบ่มาติ
มาอยู่สองคนคือเก่าหั่นละ
เออ มาสองคนบ่
พ่อ
ผี
ที่
อืม
ผีบ่พ่อ
เขาก็มาตามเคยเขาละ
โอ้เขาก็มาปกติของเขาเขาบ่เบิ่งบ่
ครับ
อืม
เอามาอันหาอีพ่อมาเบิ่งหมอนสามใบบ่พ่อ
ครับ
เว้าสู่ลูกฟังอีกแน่บ่หันบ่หูยินปานใดพ่อ
หมอนสามใบเอามาเขาสิพาไปเอาเลข
เขาบอกพ่อเว้าให้พ่อยินเลย
ครับเขาว่าบ่ต้องเอามีดอกบ้านนอกคาแม่เฮาเขาไปเอาตลาดโลด
โอ้ไปเอาเลขในตลาดโลด
ครับ เขาคือวางซั่น
เขาสิว่าไปเอาลอตเตอรี่
เออ
เจ้าเห็นบ่
เออ
คือไปลึกๆได้ไหมลอตเตอรี่เต็มที่อยู่
อยู่ตลาดเนาะก็มีแต่ลอตเตอรี่
แม่นแล้ว
อืม
อืมให้เขาสิพาไปนอนเอาเลยเป็นบ่
แม่น
จักแล้วเขาวางซั่น
เออ
พ่อวางสั่น
ผีจะพาไปเอาเลข
เออผีสิพาไปเอาเลข
เขาสิเข้าความฝันเจ้าไปบอกเจ้า
เออ
ไปซี่บอกเจ้า
เออ
ครับผม
ไปเอาเลขอยู่ตลาดนี่มีแต่ลอตเตอรี่เนาะ
แล้วเห็นตัวเลขไหมครับพ่อ
ยังไม่เห็น
ยังไม่
ยังไม่เห็นเลย
โอ้แต่ว่าหมอนสามใบ
มีแต่หมอนสามใบคนสามคนว่าซั่น
ก็คือ
หมอนกับสี่เหลี่ยม
หิ้วหมอนไป
เออหิ้วหมอน
จะพาไปนอนเอาเลขเหรอครับ หรือว่า
เออสงสัยสิเป็นจังซั่นล่ะ
อ่า
แม่นบ่
ไปนอนเอาเลข
อืม
เขาแล้วเขาวางซั่น
อืมก็วางซั่น
หมอนสามใบ
เออ
สิไปจะได้ละบัด
หมอนสามใบก็สิเอาผู้ละใบไปนอนเอาเลขตัว
ไอ้ยะ
พ่อมากตีเป็นตัวไหนครับ
พ่อมาตีพ่อตีไปไหน
เออพ่อมากมักตัวใดเลขนี่
ผมบ่ทันได้มักบ่คันขึ้นมักเท่าใด
โอ้งวด
หมอนนี่สิบ่สี่เหลี่ยมบ่พ่อ
แล้วก็สิแม่นตัว
เออ
3 4แล้ว
เออ3 4เท่านั้นแล้วพ่อมากกับเก้าพ่อมากก็เป็นเก้ากับ934เท่านั้นแล้ว
934 634นะ
เอ้า เกือบตรงกับอันเลขที่บ้านพ่อมากเลยนี่
อืม
36392วันแม่นล่ะบ่
แม่นแม่นนะ
เขามายืนอยู่ซื่อใดพอประมาณเสียงออกมาจากหม่องใด
นี่ก็กับผมก็อยู่นี่ผมก็นอนอยู่นี่นะ
โอ้นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
ครับเมื่อเช้านี่ว่าได้สวยแล้วกินข้าวแล้วซะไหม
โอ้ยืนเขาแล้วเลยนอนหลับ
เออได้นอนเล่นนะ
เออ นอนเล่นเขาแล้วมาเว้าเลย
เขาเว้าเลยได้ยิน
เลยได้ยินเขาเว้าสู่ฟังบัดนี้กินอันอาหารแล้วบัดนี้กินอาหารเสริมแล้วก็กินยาโอ้กินกล้วยนำ
กินยาจัง
เออกินกล้วยสิได้บำรุงกำลังได้ยินว่าผู้เฒ่าเพิ่นละมักกล้วยหลายๆว่าซั่นว่าก็เลยเอากล้วยให้เพิ่นเออกล้วยน้ำว้าบำรุงกำลังของผู้เฒ่า
เพิ่นก็มีน้ำมีไฟใส่อยู่ดอกเนาะ
เออมีอยู่น้ำพ่อเอามาให้มื้อนั้นบ่แม่น3-4แพ็คพุ่นติยังอยู่นี่ยังหลายอยู่บ่ยังน้ำยังบ่
ยัง
ติ
น้ำยังไหลอยู่ครับ
ค่ะ
เบิดแล้วบ่มาม่าห่อใหญ่
หมู่บ้านเนี่ยผู้สาวมาเอา
ผู้สาวมาเอา
มาก็
ทางไหนล่ะพ่อผี
ผมก็บ่ยินดีดอก แต่เขาหังมา
ผีบ่พ่อ
ผี
ผีบ่
บ่คนเฮาธรรมดานี่มาขอกินข้าว
ผีหัวดำเออ
โอ้ผู้สาว
ม่วนเข้าไปเบิดแล้วบ่
เออหนึ่งเข้าพ่อ
อันใด
มาม่า
บ่
ติ
ยังแดอยู่
ยังแหน่อยู่
ครับ
ห่อหนึ่ง
ห่อนึง
แพ็คใหญ่ๆเหลือห่อหนึ่งก็เอาไว้ให้
อืม
โอ้
ยังว่าห้วย
อืม
เฮาบ่สนใจก็ยังมาอยู่
เอา
เออ
โอ้ยนี่แหละครับ FC ครับนะ
ผีบ่พ่อ
ผี
ผี
อืม
คนนี่ล่ะ มากินข้าวแล้วจริง
ผีผู้หญิงมาเอา
คนบ่พ่อเนี่ยเป็น
มาแต่งตัวสุดยอดเด้
สวย
แต่งตัวแบบไหนก็พ่อ
อยากให้
แต่งตัวแบบใดโอ้ผีสาว
ไปจะเรียนต่อไปแล้ว
โอ้ย
จน
ผีสาวบ่พ่อ
อืมผีผู้สาวมาหาแต่งตัวสลวดเลยว่าซั่นว่า
บ่ห้าม
อืมผีสาวมาหา
อืม
บ่ก็มันก็มาตั้งใจมาจริง
เออตั้งใจมากคักแลนบ่อืม
บัดนี้ผีแม่ซี่มาหาบ่พ่อ
บ่ค่อยมาดอกแม่ซี่นี่กับ
อืม
ผมใครบ่ใครถือกันปานใดดอก
เอ้า
ผิดกันแล้วก็ผีแม่ซี่
ครับแต่หาก
รัตอีนี่มา
ต้องฮู้จักกันอยู่
ฮู้จักกันอยู่
รู้จักกันอยู่แต่ว่าหาบ่ถือกันแล้ว
ตั้งแต่ เออตั้งแต่ผีผู้สาวมาหานี่ผีเมซี่เลยบ่มาเลย
ครับ
อืม
เออเขาบ่มาดอก
ครับอืม
เขาบ่มาหาผมเนาะ
โอ้พรจะลืมเอายันติดหน้าบ้านไว้เด้อ
พ่อ
กันผีขึ้นมา
แล้วผีผู้สาวนี่สวยไหมครับพ่อ
โอ้ย มันก็บ่สวยละ
อืม
บ่สวย
มันก็
สมกันละติ
จนว่ามันบ่มีหัวมักมันก็
ประมาท
เออผีมามัก
ผีมาขอกินมาม่า
เออ มาเอาไปเลยเป็นห่อเลยบ่พอ
มาม่าสิหมด
มาม่าหมดเลย
ที่ไป
แบ่งเอาของเขา
อีหยังก็ว่า
ไปได้เดี๋ยว
แบ่งเอาของเขา
โอ้เอาฮอด
เอาฮอดเขา
ผีมาเอาข้าวอีก
ผีมาเอาข้าวอีก
ผมก็บอกอยู่บอกให้แบ่งเอา
เออ
ของกู
เออ
กูไอ้แต่กินก็ว่าอยู่
โอ้
มันมาแบ่งของกูอยู่
เออ โอ้ผีคือเป็นไห้สำหรับผีนี่เนาะ
ผีให้
แถวนี้เนาะ
ผีไห้แท้ๆ
ผีก็ประมาณนี้ตั้งชื่อกันดีๆเด้อพี่น้อง
ผีมาขอมาม่าขอข้าวนะครับ
มาหลายสุด
เออ คันผีคนหนุ่มนี่บางทีมันสิมาหาคนมาหาเรา
บ่ต้องสนใจเด้อบัดเด้อเห็นบ่
ผีผู้สาวนี่มาผู้เดียว
บัดนี้นั่งทางในเลยเด้อห่ม
ผีผู้หญิงนี่ผีแม่ชีนี่สิมาสองแม่ชีน้อยกับแม่ชีใหญ่ แต่ผีผู้สาวนี่มักมาผู้เดียว
มาหลายสุด
มาหลายสุดหาเรา
ใกล้วัดบ่เฮ้อ
แต่ว่าผีผู้สาวนี่แต่งตัวมาเลย
โอ้ยแต่งตัวเลิศมาเลยว่าซั่นว่า นะ
หอมแป้งหอมครีมคู่พุ่นน่ะ
ติ
แล้วลิงก็ไม่บอกว่า
ครับ FC ครับ นี่ก็คือพ่อมากเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามีคนเอาหมอนมาให้เพิ่นสามหน่วย สิพาไปเอาเลขเด้อครับเด้อ FC ครับ นะครับเนาะ ก็คือกับเลขบ้านของเพิ่นก็คือก็อย่างว่า 9 2 3 392 ครับ FC ครับ แต่ว่าหมอนสามหน่วยเนาะครับเนาะ หมอนกับสี่เหลี่ยม ทั้งแอดก็เลยตีให้เพิ่นว่าเป็น 934 หรือว่า 634 นะครับเด้อ ตัดเด่นสองตัวก็มี 93 63 นะครับเนาะ 94 คือบ่ใส่ล่ะ เป็นหยังคือบ่ใส่ 94 ให้พ่อมากเนี่ย โอ้ย ใส่ 94 เพิ่นก่อนครับ FC ครับ เอา สำหรับตัวเลขของพ่อมากเนาะครับเนาะ เอาหัวขึ้นหัวลงตัดให้เบิดครับ เพราะว่ากันพลาด เมื่อก่อนนี่ก็คือบ่ลงให้พ่อมากสิแหละครับ FC ครับ ก็เลยพลาดไปเนาะครับเนาะ บัดนี้ลงให้เบิดทุกตัว FC ก็มักก็ชอบก็จัด คันขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ เอา ตัวเลข ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับ FC ครับ มื้อนี้พ่อมากเพิ่นกับฝันหมาดๆ ฝันมื้อเช้านี่นะครับ FC ฝันกินข้าวแล้วนอนหลับ เคิ่งหลับเคิ่งตื่นเนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นคงหลับคงตื่น เพิ่นก็ว่า เอามาสามคน นี่มันจะคนบ่ซั่น เอาหมอนมาสิพาไปเอาเลข เอาในเมืองพุ้นแล้วว่าซั่น คือมันสิพาไปเอาลอตเตอรี่เนาะครับ FC ครับ ความหมายของพ่อมากเพิ่นเนาะครับเนาะ FC ก็ฟังให้ชัดๆเด้อครับเด้อ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ให้กับ FC ทุกท่านทุกคน ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ผู้ใจบุญนะครับเด้อ ที่ให้แอดเป็นสะพานบุญมามอบของให้เนาะครับเนาะ มีข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ แล้วก็พร้อมกับน้ำดื่ม แล้วก็ปัจจัยมาให้พ่อมากเล็กน้อยครับ FC ครับ พอให้เพิ่นเอาไว้เวลาเพิ่นต้องการไปซื้อยุกซื้อยา แต่ว่ายาก็มีให้แล้วครับ ครบเบิดทุกอันทุกอย่างเนาะครับเนาะ FC ผู้เป็นเจ้าของนะครับเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญเอานำกัน ขอให้ FC จงมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกคนนะครับเด้อ เอา ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ